ช่วงนี้นะคะ เราก็จะมาทำให้คุณผู้ชมเนี่ยสวยที่สุดเลย กลับมาช่วงนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะในช่วงสวยให้สุดวันนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แน่นอนเมื่อกี้เราพูดถึงปัญหาต่างๆกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จริงๆเกิดมาเป็นผู้หญิงเนี่ยนอกจากหน้าสวยผมสวยรูปร่างดี
อืม
หาเสื้อผ้ามาแบบว่าให้แมทกับรูปร่างแล้วเนี่ยนะคะ ยังไม่พอสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือในเรื่องของหน้าอกหน้าใจเนี่ยแหละใครที่เคยมีข้อขัดใจนะคะหรือว่าปัญหากลุ้มใจมาตลอดว่าทำไมหน้าอกถึงเล็กจังเลย
ค่ะ
วันนี้ต้องบอกเลยว่าเรามีตัวช่วยดีๆนะคะ
อืม
ซึ่งวันนี้คนที่จะมาบอกนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการเสริมหน้าอกให้เรามีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนั่งอยู่ข้างๆแล้วกับพี่มิ้นนั่นเองนะคะ อีกรอบหนึ่งเลยพี่มิ้นสวัสดีค่ะ
นะอีกรอบนึงนะสวัสดีอีกรอบนึงค่ะนะ
เอาล่ะในช่วงนี้พี่มิ้นมาพร้อมกับเคล็ดลับอะไรดีจ๊ะ
ค่ะคือพี่มินต้องเท้าความก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยแต่งตัวตั้งใจเซ็กซี่นิดนึง
ค่ะ เซ็กซี่มากอ่
อืมใช่
ไม่ได้เซ็กซี่กันได้บ่อยๆเพราะว่าวันนี้ตั้งใจมาเซ็กซี่เพราะว่าหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยพี่มิ้นดูแล้วไม่น่าจะมีหน้าอกนะเพราะ
ะ จ้ะ โอ
อืม
เป็นคน้ที่โครงเล็ก
ใช
แต่วันนี้อะถ้าไม่เชื่อก็ขอให้ได้ดูนิดนึง
่ โอ้
ค่ะ
คือเป็นคนที่ไม่มีหน้าอกจริงๆก่อนหน้านี้
อืม
คืออู้ตกใจเพราะว่าเจอพี่มิ้นมาเมื่อหลายปีก่อนซึ่งมันไม่ใช่แบบนี้เลยนะพี่มิ้น
ใช่ไหม น้องอูตกใจ
โอ
แอบไปเส้ริมมาหรือเปล่า
เป็นคำถามที่เลิศมากๆพี่
ค่ะ
อ่า
มิ้นเนี่ยต้องบอกว่าเป็นคนที่ไม่มีหน้าอกเลยสมัยก่อนนะคะคุณผู้ชมแล้วก็เราก็มีความรู้สึกว่าใส่เสื้อผ้าอะไรมันก็ไม่สวยอ่ะ
จ้ะ
ค่ะ
จนตอนนั้นพี่มิ้นก็อยู่ต่างจังหวัด
ค่ะ
ค่ะ
ไม่มีหน้าอกเลยจนอายุ17 18 19เริ่มมาเฮ้ยเริ่มจะแตะมหาลัยแล้วอ่ะ
อ่า
ยังไม่มีอีก
ยังไม่มีหน้าอกเพื่อนในห้องเขาแบบเธอมีตะขอหน้ายังเธอมีตะขอหลังแล้วนะเนี่ยเธอมีสีชมพูยังไอ้ลายนี่มันมีโครงไอ้ลูกไม้นี่สวยจังไอ้เราไม่เห็นจะรู้จักเลยตะขอหน้าตะขอหลังคืออะไรวะ
อ่า
อ๋อฮะ
อืม
เรารู้จักแต่ first bar
อืม
อ่า
first bar คือเสื้อทับเสื้อสวมเสื้อแบบว่ากันโป๊แล้วมียางยืดเส้นกลางๆแบ่งตรงกลางว่าอ๋อนี่หน้าอกนะ
อ่าใช่ใช่ เออ
นี่คือส่วนล่างนะ
ใช่อ่ะเคยใส่
จ้ะ
อยู่เคยใส่ใช่
รู้จักใช่ไหมตอนเด็กๆเราจะเคยรู้จักงั้นพอโตขึ้นมาปุ๊บเฮ้ยมันมีเริ่มที่จะมีคนพาเราเนี่ยดันขึ้นเวทีประกวด
อ๋อ
แต่ประกวดแถวบ้านนะคะประกวดเด็กต่างจังหวัดธิดากฐินธิดาผ้าป่านางนพมาศอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ แล้วพี่มิ้นไปสู้เขาได้ยังไงล่ะก็ในเมื่อแต่ละคนเขาดูมมากเลย
หมดละ ใช่ไหม ดุมๆใช่ไหมคือจะบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยมันไม่ยาก
จ้ะ
มันใช้ตัวของ
อ๋อฟองน้ำ
เขาเรียกสกอตเทปก่อนเอาสกอตเทปพันผู้หญิงคนนี้
อ๋ออ๋อสกอตเทป
A65 มาก่อนนะคะ
จ้ะ
ครับ A คือถ้วยถ้วยคือที่ครอบหน้าอก
ขนมครกหรือเปล่า
เผื่อคุณผู้ชายจะดูรายการอยู่นะคะครับ A ครับ B ครับ C รอบตัวที่เล็กที่สุดคือ
ค่ะ
65 ที่ขายในท้อง
อ่า
ค่ะ
ตลาดคือเล็กสุดนะรู้จักหมดเลย
อืม
ครับบนสุดเนี่ยไม่เคยรู้จักทีนี้เนี่ยเวลาประกวดเราใส่แบบไอ้เขาเรียกอะไรนะสกอตเทป
<laughs>
ค่ะ
พันแล้วก็เอาฟองน้ำมายัดยัดยัด
อ่า
ค่ะ
ยัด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 ขึ้นประกวดโอเคพอได้อยู่บ้าง
อือหือ
อ๋
นะ
ได้ที่หนึ่งบ้างที่สองบ้างขวัญใจบ้างอะไรก็เก็บเงินมาปุ๊กปิ๊ก
อ อืม
ค่ะ
เก็บเงินเสร็จปุ๊บตอนแรกเก็บเงินเนี่ยกะจะไปจ่ายค่าเทอมไปไป
ค่ะ
ค่ะ
มาๆเนี่ยมันมีเวทีหนึ่งที่จะต้อง
อืม
ใส่ทูพีซ
โอ้ตายแล้ว
อืมแย่สิ
ครั้งแรกใน
คุณสาวเซ็กซี่
อย่างนี้
ชีวิต
เออทำยัง
เดี๋ยวเขาก็รู้หมด
พระคุณเจ้า
ไง
เลย
ใช่ไหมครั้งแรกในชีวิตเฮ้ยเราจะต้องใส่ทูพีซแล้วเขาให้ทูพีซที่ไม่มีฟองน้ำเลย
อือ
เราจะตายก็ตรง
ว่า
หือ
นั้น ให้เวลา 6 เดือนในการเตรียมตัว
อืม
พี่มิ้นกับพี่เลี้ยงก็เลยจูงมือกัน
ค่ะ
มาที่กรุงเทพมหานครตอนนั้นพี่มิ้นอยู่ต่างจังหวัด
ค่ะค่ะ
มาปรึกษาเรื่องของการทำหน้าอกหมอบอกว่าได้ของคุณมิ้นเนี่ยต้องใส่250 ซีซีถึง 300 ซีซี
อืมไปปรึกษาหมอแล้วด้วยโอ้โห
ปรึกษาเรียบร้อยค่ะ 150,000 บาทค่าทำ
โอ้โห
โอ้ยตายละดาวน์โหลดได้หนึ่งคันเลยนะคะพี่มิ้น
ใช่ไหมถามว่ามิ้นทำไหมยอมทำ
อ๋อ อ๋อจริงเหรอ่
แต หมอบอกว่าขอโทษนะครับคุณมิ้นครับอีก 6 เดือนได้ทำบอกอ้าวทำไมอะหมอหนูมีตังมาทำนะ คือเราก็เก็บหอมรอมริบมา
ค่ะ
หมอก็บอกว่าคือพอดีว่ามันมีคิวดาราเซเลบไฮโซคนดังดาราจากเกาหลีไต้หวันมาเลยแม้แต่คนอินเดียยังมาเสริมหน้าอก
ไอ้ยา
โอ้ยตายละมีตังค์ยัง
หมอคนนี้
ค่ะ
ไม่ได้เสริมเลย
และละเราเป็นใครเราเป็นใครเรา
ค่ะ
แซงไม่ได้
เป็นใครก็ไม่รู้ไม่มีใครรู้จักเขาก็เลยต้องรอคิว
เออ
6 เดือน ระหว่างที่รอ 6 เดือนเนี่ยพี่มิ้นก็ไป search ในอินเทอร์เน็ต
ค่ะ
อ่านข้อมูลคุณผู้ชมสำหรับคนหน้าอกเล็ก
ค่ะ
ก่อนทำหน้าอกทำยังไงหลังทำหน้าอกเป็นยังไง อ่านไปอ่านมาไปเจอสาเหตุของการเกิดมะเร็งเต้านมขึ้นมา
อืม ไอ้
อ่า
เอ้ย
ยา
อ่านหน่อยก็ดีเหมือนกันเพราะว่าเราจะทำหน้าอกแล้ว
ค่ะ อืม
อ่านไปอ่านมาเฮ้ย ไปเจอหนึ่งในข้อที่จะทำให้เราเป็นมะเร็งเต้านมคือคนที่ใส่ชุดชั้นในฟองน้ำ
อ้าว
เฮ้ย
อ๋อตายละ
นั่นมันเรานี่หว่า ใส่มา10 กว่าปี
รู้สึกเอ๊ะเอ๊ะนั่นมันฉัน
เฮ้ยมันไม่เห็นจะรู้เรื่องเลยว่ามันจะทำให้เป็นมะเร็งเต้านมได้ไง
ตายละ โอ้
มันเป็นอย่างนี้ผู้หญิงเรานะ
ยังไงคะ
ใครที่ใส่เสื้อในฟองน้ำเนี่ยจะสังเกตว่าฟองน้ำมันหนามากเวลามันอยู่ที่หน้าอกเรา
ค่ะ อ่าใช่
อืม
นะคะมันหนามาก และมันก็จะมีความชื้นเกิดขึ้นที่ฟองน้ำ
ค่ะ
ค่ะ
แต่เราจะไม่เห็นมันจะมีลูกไม้สวยๆบาง
อ่าใช
อ่า
สีชมพูสี่แดงสีดำสีอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
พอเรามันแนบเนื้อเราเสร็จปุ๊บวันหนึ่งเนี่ยผู้หญิงเราเนี่ยใส่ชุดชั้นในไม่ต่ำกว่าวันละ5 ชั่วโมง
ใช
ค่ะ
น้องหนู่ใส่วันละกี่ชั่วโมงลูกจนกว่าจะเข้าบ้านใช่ไหม
น่าจะ อ่าใช่ประมาณ10 11 ชั่วโมงเลยเออ
10 11 ชั่วโมง 10
บางทีใส่นอนด้วย
เหมือนกันอุ๊กก็ใส่นอนเออใช
อ่ะ ใส่นอนด้วย
ใช่บางทีใส่
่
จะบอกว่านะชุดชั้นในอย่าใส่นอนนะคะ แล้วก็พยายามอีกนิดนึงคืออย่าใส่ชุดชั้นในซ้ำ
อ่า
ค่ะ
แล้วพยายามใส่ชุดชั้นในที่แห้งสนิท ใครที่
อ๋อ
อืม
ชอบใส่ชุดชั้นในหนาขนาดนี้นะคะ และเป็นฟองน้ำเนี่ยคุณผู้ชมคิดดูเหงื่อซับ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 วันหนึ่งเราใส่10
ค่ะ
ชั่วโมง เ
อืม
ค่ะ
ชื้อราเกิดการแตกตัวจากอะไรจากเหงื่อเราปุ๊บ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 
โอ
โอ
แล้วยอดปทุม้ฐานหรือหัวน้องแนนของเราเนี่ย
้
โหน้องแนน
ค่ะ
หัวน้องแนนเรียกน่ารักนะหรือหัวพี่นมของเราเนี่ยนะคะ
จ้า
มันเสียสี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 ปุ๊บคนหน้าอกเล็กมากๆอย่างพี่มิ้นเนี่ย
ค่ะ
เออ
ใส่เสื้อในฟองน้ำมาเป็น10 ปีมันกดหน้าอกเล็ก ๆ เราไม่มีทางนมใหญ่แน่นอน
อ๋อ
อ๋อก็คือจะต้องใช้ตัวช่วยตลอดชีวิต
ใช่ใช้ตัวช่วยตลอดชีวิตเพราะมันจะกดไว้
อืม ค่ะ
ข้อเสียข้อที่2คือพอหัวน้องแนนเราเสียสีปุ๊บเนี่ยมันมีเส้นประสาทเป็นแสนๆเส้น
ค่ะ อืม
มีท่อน้ำนม พอเวลาเสื้อในเราถูกกดเข้าไปปุ๊บ เชื้อราเกิดจากความชื้นเหงื่อออกปุ๊บระบายระบายแล้วดูดซับเอาพวกแบคทีเรียเนี่ยเข้าไปที่ท่อน้ำนม
ไอ้ยา
อืม
คุณมีโอกาสเป็นมะเร็งเต้านมแน่นอน
โอ้โห
โอ้โห
พออ่านข้อมูลไปเรื่อยๆๆๆปุ๊บไปเจอชุดชั้นในยี่ห้อหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
เป็นชุดชั้นในชื่อว่าทัชชิบา เป็นชุดชั้นในที่บอกว่าใครหน้าอกเล็กสามารถทำให้หน้าอกใหญ่ได้เลย
อ่า
ค่ะ
ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใส่
ว้า
Oh my god
ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ สามารถทำให้หน้าอกใหญ่ถาวรโดยที่ไม่ต้องศัลยกรรม
มีอยู่บนโลกนี้จริงๆเหรอ
จริงเหรอ
มีอยู่บนโลกนี้ ใครที่อยากจะได้ตอนนี้เดี๋ยวมินให้โทรเข้ามาก่อนเพราะวันนี้ถึงแม้
ค่ะ
ค่ะ
เราจะมาเป็นครั้งแรก
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าของของเราเนี่ยเป็นของที่นำเข้ามาจากต่างประเทศ
อืม
ค่ะ
ต้องขออนุญาตคุณผู้ชมนิดนึงว่าล็อตหนึ่งเนี่ยเอามาหมดเอามาทีไรหมดเอามาทีไรหมดทุกที
อืม ค่ะ อ
เพราะมันดีจืริง
ม
มันดีจริง ๆ ค่ะ เพราะว่าใส่ครั้งแรกปุ๊บเนี่ยคุณผู้ชมใช่ไหมฐานลูกค้าเก่าเราเนี่ยเป็นลูกค้าที่
ค่ะ
ใช้แล้วสั่งอีก
ค่ะ
ใช้แล้วสั่งอีกส่วนลูกค้าใหม่ใครที่เปิดใจคุณจะมีหน้าอกที่ใหญ่ได้เหมือนมิ้น
อ่า
อืม
A65 คือมองไม่เห็นเลยกลายเป็น B75
ค่ะ
และนี่คือหน้าอกจริง
ไม่ได้ทำศัลยกรรมเลยใช่
โอ
ๆคือคน
้
ไหมคะ
ที่หน้าอกจริงๆมันจะมีแรงสั่นสะเทือนแบบนี้
ค่ะ
เออ
มันจะมีแรงโน้มถ่วงของโลก
อ่าฮะ
ไม่ใช้ระยะเวลานานด้วยใช่ไหมที่ทำให้หน้าอกใหญ่
ค่ะ
ใส่ปุ๊บใหญ่เลย
ครั้งแรกโอ้ my
แค่
แล้ว
อ๋อ
ครั้งแรกก็ใหญ่เลยใช่ไหมคะ
ใส่ครั้งแรกใหญ่เลยแล้วใส่ต่อเนื่องไปเรื่อยๆจะใหญ่ขึ้นมาถาวร
อ่า ค่ะ
โอ้
แล้วใส่จนตอนนี้พี่ก็คุยกับ marketing อยู่ว่าเฮ้ยเมื่อไหร่จะเอาไซส์ใหม่มาเปลี่ยนให้พี่สักที อีกหน่อยมันจะทะลักขึ้นมาถึงคอพี่แล้ว
<laughs>
marketing บอกพี่คะตอนนี้ของขาดนะคะแต่ตอนนี้ใครที่อยากจะหน้าอกใหญ่มิ้นบอกเคล็ดลับนิดนึงให้ยกหูโทรมาก่อนนะคะที่
ค่ะ
ค่ะ
022903988 และ 022903999 ใครโทรมาทันนะคะ
อืม
20 สายแรกวันนี้เนี่ยมิ้นให้ชุดชั้นในนะคะ
อืม
ปกติ 3,690 จะได้เสื้อใน
ค่ะ
ค่ะ
1 ตัวกางเกงใน 1 ตัว
โอ้โ
อื
กางเกง
ห
ม
ในเก็บหน้าท้องหน้าอกใหญ่แล้วใช่หน้าอกใหญ่แล้วแล้วต้องมีหน้าท้องแบนด้วย
เป็นเซตนี้เลยใช่ไหมคะ
แป๊บ
จะมาหน้า
อ๋อ
อ๋อ
นึงแป๊บนึงพี่มิ้นคือเมื่อกี้ชิวสังเกตมานานแล้ว
อ่ะจ๋า มีสองสีนะ
ไม่ใช่คือไม่เคยเห็นกางเกงในที่มีตะขอแบบนี้อาสาบานจริงๆสาบานจริง
นี่ สาบานจริงๆเด็ก
แต่ขอหน้าเหรอ
เด็กๆอาจจะไม่ค่อยรู้จักเดี๋ยวพี่มิ้นอธิบายให้ฟังนะแต่ตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมยกหูโทรมาก่อน 20 ท่านแรกใครที่โทรมาทันนะ
อ่า ค่ะ
อืม
1 ชุดเนี่ย
ค่ะ
เสื้อใน 1 กางเกงใน 1 3,690
ค่ะ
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 แต่ถ้า 20 สายเนี่ยใครโทรมาทันนะคะพี่มิ้นให้ 2 ชุด 4 ชิ้นเอาไปเลย 2,500
อือหือคุ้ม
โอ้โห
และมา
เวอร์
กระหน่ำซัมเมอร์เซล
ที่นี่รายการสุดสวย
สุดสวยค่ะ
ค่ะ
เราก็เลยให้เฉพาะคนสวยๆ ที่กล้ายกหูโทรเข้ามา
เออ
20 คนพี่มิ้นให้กระเป๋า bra bag อีก 1 ใบ
คือตัวนี้ใช่ไหม
นั่นไง
นี่
คะ
อืม
เก็บเสื้อในเก็บเสื้อ
bra bag ใบนี้เห็นไหม
อ๋
ใน
เห็นไหมเห็นไหมผู้หญิงคนไหนไม่มี
อ
bra bag เชยมากๆ สุดสวยซะอย่างต้องสวยให้ครบเพราะฉะนั้น
ใช
20 สายแรกใครโทรเข้ามากระเป๋า
่
bra bag ให้ฟรีค่ะ มูลค่า
โอ้โห
1,290 บาท
อือหือ
สวยให้สุดเลยนะวันนี้
สวยให้สุดสวยให้
ส
เออ
สุดนะคะ
ุด
เพราะว่าอะไร
เต็มที่ไปเลย
จ้ะ
หน้าอกเราสวย หน้าท้องเราแบน
เออ
กระเป๋าเราก็สวย
ๆอืม
20 ท่านแรกนะคะ ใครอยากหน้าอกใหญ่ใส่เลย
อ๋อ
แล้วต้องบอกว่าพอของส่งถึงบ้านคุณปุ๊บใส่ปุ๊บใหญ่ปั๊บแล้วใส่ต่อเนื่องใหญ่เรื่อยๆเพราะอะไร
ค่ะ
เพราะว่า
เอออันนี้อยากรู้สาเหตุว่ามันใหญ่เพราะอะไรคะพี่มิ้น
ค่ะ
เออ
นี่ตัว
ค่ะ
ต่างกันเหรอคะ
นี้มันต่างกันค่ะ เพราะว่าตัวฟองน้ำเนี่ยข้อเสียคือเวลาเดินชนเนี่ยหัวแทบแตกกันเลยทีเดียวเชียว
ใช่
ใช่ไหมผู้ชายเดินชนปุ๊บไหลจะอู้โอ้ตาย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 
ถ้าจะอายอ่ะ บางทีไม่รู้ตัวด้วยนะว่าผู้ชายเดินชน
บางทีบังเอิญไปเดินเบียดกันอีผู้ชายก็มองเรามันแต่ก็อู้หน้าอกมันใหญ่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพอเอาแขนไปชนปุ๊บ
ชัดเจน
ถ้าน้องจะใหญ่ขนาดนี้น้องกลับไปเอากะลามาครอบหน้าอกดีกว่าอู้พี่มิ้นเคยด่าด้วยสายตามาแล้ว
เออ
สายตาผู้ชายเขามองเราไกลๆหมายกระลิ้มกระเหลี่ยมาก
อ่า
พอเดินมาใกล้ๆแอบสะกิดปุ๊บไอเราก็ไม่รู้สึกกันมันแข็ง
อืม
อ๋อ
ผู้ชายปุ๊บก็ หันมา
อะไร
อีผู้ชายมองโอ้ถ้าขนาดนี้กลับไปเอากะลาครอบที่บ้านดีไหม
แข่งจริงอะไรจริง
แววตามันด่าเราเห็นได้ชัดเลย
แข็งมาก อืมเออ
แต่พอเปลี่ยนมาใส่ทัชชิบาปุ๊บข้างในเขาจะเป็นตัวนี้คุณผู้ชมเป็น
ค่ะ
KE ซิลิโคน
อ
มีความหืนานะคะ
ม
เท่าเทียมกับตัวฟองน้ำ
ค่ะ
นะคะ และมันมีความยืดหยุ่นค่ะแบบนี้
โว
โอ้
นี่
โอ้โอ้
้
นี่ ความที่เขายืดหยุ่นเนี่ยนะคะมันช่วยอะไรบ้างตัว KE ซิลิโคนเนี่ยใส่ปุ๊บเนี่ยนะคะมันสามารถยกหน้าอกของเราเนี่ยให้มันตั้งชูชันขึ้นมาได้ทันที
อืม ค่ะ ค่ะ
และในขณะเดียวกันเนี่ยมันจะทำให้เราไม่เป็นมะเร็งเต้านมแน่นอน 100% ตรงที่
ค่ะ
อ๋อ
ว่ามันมีรูระบายอากาศ
อ๋
ค่ะ
ถ้าเราใส่เสื้อในฟองน้ำเสื้อในปกติเนี่ยใส่ปุ๊บเหงื่อซับไม่ระบายออก
อ
อืม
แต่ KE ซิลิโคนเนี่ยนะคะใส่ปุ๊บมันจะหนาด้วยตัวซิลิโคน
ค่ะ
ค่ะ
เราช้อนหน้าอกเราขึ้นมาแล้วมาวางไว้บนนี้ถูกไหมคะเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยมันมีรูระบายอากาศ
อืม
อืม
ใส่วันละ10 ชั่วโมงหรือใส่ซ้ำหรือใส่ไม่แห้งก็ไม่เป็นมะเร็งเต้านม
คือจะไม่มีเชื้อราสะสมในนี้ใช่ไหมคะ
ไม่มีแน่นอนค่ะน้องอุขาแต่สิ่งสำคัญคืออะไรป่ะทำไม
อืม
A65 ถึงเป็น B75 ได้
ค่ะ
เขาได้รับรางวัลนวัตกรรมนะคะซิลิโคนยอดเยี่ยมเสมือนกับซิลิโคนจริงๆที่ยัดเข้าไปใน
ค่ะ
อ๋
คนทำหน้าอก
อ
อ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราไม่ต้องทำหน้าอกจริงๆแต่ซิลิโคนตัวนี้มันมีแรงสั่นสะเทือน
ืม
ค่ะ
แบบนี้นี่คือข้อดีของมันและมันได้รับลิขสิทธิ์เจ้าเดียวเท่านั้นที่เป็นซิลิโคนแบบนี้
ว้าว
นะคะข้อดีของเขาคืออะไรเวลามันอยู่ในชุดชั้นในปุ๊บมันยกหน้าอกเราขึ้นปั๊บคนหน้าอก
อ๋อ
A65 เป็นยังไงคะมันได้รับการนวดค่ะ
ค่ะ
หลักการทางกายภาพบำบัด
อ๋อ ค่ะ
อยากใหญ่ส่วนไหนคุณเล่นส่วนนั้น
อ๋อ
อ
อยากืเล็กส่วนไหนคุณไปเล่นกระชับส่วนนั้น
ม แล้วดูธรรมชาติด้วยนะเวลาแบบ
ใช่
เออไม่
ใช่
เวลาเรา
เวลาแบบ
แข็งไม่แข็ง
สั่น
เฮ้ยเก้าอี้มันสั่นเฮ้ยเก้าอี้มันสั่นเห็นไหมแอบ
โอ้
present เบาๆเพราะว่าอะไรเฮ้ยเก้าอี้มันสั่นอีกแล้วนะเพราะว่าอะไรเวลามั่นใจแล้วแบบมันกล้าโชว์
เออ
มันสวยอ่ะ
มันกล้าโชว์
เออ
แล้วคุณผู้ชมดูนะนิดนึงโป๊ไหมล่ะอ่ะไม่โป๊นี่มันดูอะไรมันดูเซ็กซี่
เออ
อ๋อใช
แต่อย่าใส่อย่างนี้ไปวัดมันก็ไม่
่
ใช
ควร
ใ
ควรจะ
่
ช่
ใส่สีครีมนะคะถ้าไปวัดควรจะใส่สีครีมหรือใส่ชุดสีอ่อนๆเราก็เลยมี2สีให้
อืม
อ
เลือกแต่
ืม
อืม
ทีนี้ตัว KE ซิลิโคนเนี่ยพี่มิ้นใส่ครั้งแรกปุ๊บเฮ้ยหน้าอกจาก A65 เฮ้ยมันมีหน้าอกขึ้นมาพอมีหน้าอกเสร็จทำยังไงพอเราใส่ไปเรื่อยๆจะรู้ว่าหน้าอกเล็กๆของเราเนี่ยนะคะมันจะถูกนวด
อืม
ทฤษฎีของการใส่ทัชชิบาคือคุณใส่ทัชชิบา1นาทีจะได้รับการนวด20ครั้งเพราะฉะ
โอ้โ
อ๋อ
นั้นวันหนึ่งเราใส่
ห
เอ๊ะ
10ชั่วโมงเอาไปคูณกันเอาเอง1 นาทีนวด20ครั้ง
โอ้โห อืม
ค่ะ
ใส่ไปเรื่อยๆๆๆหน้าอกของพี่มิ้นเป็นอย่างนี้ค่ะเมื่อถูกนวดไปเรื่อยๆเรื่อยๆจาก A65 ก็จะเป็น B75 เพราะขยายคับขยายไซส์ KE ซิลิโคนทำการนวด
อืม
ทีนี้มีคนถามอ้าวแล้วฉันหน้าอกใหญ่ไปแล้วฉันอยากใส่บ้างอ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คนที่หน้าอกใหญ่เนี่ยหัวเนี่ยก็จะทิ่มลงไป
ค่ะ
ตามธรรมชาติแรงโน้มถ่วง
ค่ะ
อ๋อหย่อน
เอามันหย่อนยานเนาะ
หย่อนยานนะคะคุณแม่หลังคลอดเอ่ยหรือว่าคนใหญ่ธรรมชาติเอ่ย
ยาน
ค่ะ
กล้ามเนื้อแล้วก็ไขมันที่เขาใหญ่อยู่แล้วเขาก็จะห้อยลงไปด้วยทีนี้
ค่ะ
อืม
KE ซิลิโคนใส่ได้นะคะ
ค่ะ
เขาสามารถนวดทำให้คนหน้าอกใหญ่เนี่ยตั้งขึ้นมาแบบนี้
ชูชันเลย
ชูชันแล้วก็
ยิ่งสวยเลย
ไขมันเนี่ยที่มันห้อยๆเนี่ยตั้งขึ้นมาแล้ว
ค่ะ
อืม
มันจะแข็งตัวเหมือนเราออกกำลังกายอะค่ะ
ค่ะ
มันเหมือนทฤษฎีการแบบตบนมอย่างนี้ใช่
เออ
ใช่ใช่แต่เราไม่ต้องตบเพราะถ้าตบไม่ดีต่อมน้ำเหลืองโตเป็นมะเร็งอีกต่างหาก
ไหมอย่างนี้ใช่ไหม ค่ะ อ่า อ้าวเหรอคะ
โอ้อันนั้นน่ากลัว
ถ้าตบไม่ถูกหลักนะหรือถ้านวดไม่ถูกจุดนะคุณจะปวดหน้าอกร้าวไปจนถึงหลังเพราะพี่มิ้นเคยทำมาแล้ว
ค่ะ
จริงเห
นะ
คือลองมาทุกวิธีแต่ปรากฏว่าวิธีนี้ดีที่สุดใช่
รอคะ
ถุงเท้าเคยกระดาษทิชชู่เคยตบนมเคยนวดนมทำมาหมดไม่
ไหม
ค่ะ
ขึ้น
ค่ะ
ขึ้นแป๊บเดียวเหมือนบวมเสร็จปุ๊บตัวนี้ขัดจบเลย
อ๋อ อ๋อ
ผู้หญิง A65 คนนี้หน้าอกใหญ่ได้คนที่หน้าอกหย่อนคล้อยทำให้ตั้งชูชันหน้าอกแข็งกลายเป็นนมสาวอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
อืม
คนศัลยกรรมหน้าอกก็ทำได้
อืม
คนศัลยกรรมหน้าอกเนี่ยเวลาทำไปปุ๊บหน้าอกเป็นบล็อก
มันแข็ง
อืมอืม
ต้องนวด
ใช่
อืม
อ่าฮะ
แต่เวลานวดเขาจะเจ็บเพราะว่าต้องนวดยังไงให้ผังผืดไม่ติดกับตัว
ค่ะ อืม
นวดแรงมาก
อืม
หรือไม่งั้นต้องได้นวดอย่างสม่ำเสมอนวดครั้งหนึ่ง
ค่ะ
1,000 บาทเสียตังค์
ใช่
โอ้โห
แต่ถ้าคุณใส่ทัชชิบาไม่ต้องเสียตังค์
ค่ะ
มันนวดให้คุณตลอดเวลา1ทีนวด 20 ครั้งคุณใส่กี่ชั่วโมงก็นวดเอา
อ๋อ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องบอกว่า
เลิศเวอร์
A65 เป็น B75 ได้ตอนนี้เนี่ยมันขยายเรื่อยๆเพราะพี่มินไม่เคยหยุดใส่เลย
ค่ะ
อืม
และวันนี้เรามี2สีให้เลือก
ค่ะ
สีวิกตอเรียสไตล์คือสีนี้ไม่ได้อยู่ๆผลิตขึ้นมานะ
ค่ะ
ค่ะ
สังเกตไหมคะผู้ชายในสตูดิโอมีประมาณ700ชีวิตไม่รวมกับข้างนอก
จ้าเยอะมาก
เดินเข้ามาปุ๊บเห็นพี่มิ้นใส่ปั๊บรู้
โอ้ my gosh
หิวข้าวขึ้นมาทันที อยากจะกินขนมจีบซาลาเปาขึ้นมา
ตาค้างกันเลย
ไม่ใช่ไรสีนี้เป็นสีที่เราสำรวจและวิจัยมาแล้วว่าเป็นสีที่ผู้ชายชอบมากที่สุด
ให้รายละเอียดกับทุกอย่าง
อ๋อ
ให้
เลย
มันเป็นสีดำเนาะแล้วมี
รายละเอียดกับทุกอย่าง
ต้อง
สีชมพู
ใช่
create นะ
ด้วย
แล้วจะบอกว่าสีนี้นะ
ค่ะ
เป็นสีที่ผู้ชายเห็นแล้วอยากปลดตะขอมากที่สุด
อืม
โอ้โห
ส่วนสีนี้เอาใจผู้หญิงเพราะผู้หญิงชอบสีอ่อนมากที่สุดก็เลยทำออกมา2สี
ค่ะ อืม
แล้วทัชชิบาไม่ใช่ชุดชั้นในไก่กาอาราเล่นะคุณผู้ชม เป็นชุดชั้นในที่ออกแบบมาถูกต้องตามหลักสรีระสากลทุกอย่าง
อืม
มาดูด้านหลังก่อน ตะขอ3ตะขอมีไว้เพื่ออะไรเรารู้จักแต่ตะขอเดียว2ตะขอ
ค่ะ
นะคะ ถ้าคุณใส่ทัชชิบาหน้าอกจะไม่หย่อนไม่ยานตลอดชีวิต เพราะว่า 1ทางหลักการกายภาพบำบัดเนี่ยคือเขาให้ผ้าช่วงนี้นะคะจะมีความกว้างพอ3ตะขอกว้างพอเพื่อปรับแผ่นหลังคุณผู้หญิงให้ตั้งตรง
อืม ค่ะ
แล้วเนื้อผ้าบริเวณด้านข้างอ่ะจะต้องกว้างและโปร่งไม่อับนะคะ
อืม
อืม
ทีนี้นะคะเราพอเวลาเราเก็บเนื้อเนินส่วนเกินเนี่ยเอามาไว้ด้านหน้าปุ๊บล็อกไว้ด้วยตะขอหน้า3ตะขอ
ค่ะ
พอล็อกไว้เสร็จปุ๊บเนี่ย KE ซิลิโคนจะทำหน้าที่ของเขา
อืม
พอทำการนวดของเขาเสร็จปุ๊บเนี่ยนะคะ หน้าอกของคุณจะขยายคับขยายไซส์และเสื้อในที่ดีที่จะไม่ทำให้คุณยานตลอดชีวิตคือจะโอบอุ้มหน้าอกเศษ3/4ของเต้า สายจะต้องมีความกว้างและนุ่มพอเวลาใส่ระหว่างวันจะต้องไม่เกิดรอยกดทับ
อืม
ค่ะ
ถูกต้องเป๊ะทุกอย่าง เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าทัชชิบาทำไมมาทีไรก็ขายดีขายดี
ค่ะ
กางเกงชั้นในเข้าชุดเข้าเซ็ตกันมีตะขอ3ตะขอเก็บหน้าท้องให้แบนเรียบ
ค่ะ อืม
มี 2สีให้เลือก
อ่า ยกนิดนึงพี่มินโอเค
นี่นะมี2 สีให้เลือกนะ
สวยมาก
จ้ะ
ตอนนี้ต้องบอกว่า 20 สายเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณผู้ชมจะใจเย็นหรือว่ายังไม่โทรนะเพราะ
ค่ะ
จ้ะ
วันนี้เนี่ยนะคะสุดสวยสวยที่สุดในช่วงนี้
อ่า
1 ชุดเนี้ย 3,690 แต่วันนี้ถ้าโทรมาให้ทันนะคะที่ 20 สายแรกมิ้นให้ไปอีกสีหนึ่งหรืออยากได้สีครีม2สีเลยก็ได้สีวิกตอเรียสไตล์2สีเลยก็ได้
คือเลือกสีได้ใช่ไหมคะแล้วแต่เราอืม
เลือกสีได้เลือกไซส์ได้นะคะ2ชุด4ชิ้นเอาไปเลยนะคะที่ 2,000 บาท
โอ
นะวัน้นี้นะ 2,500 บาทนะ 2,500 บาทนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่อยากจะได้2ชุด4ชิ้นต้องรีบโทรมาก่อนเพราะมิ้นให้แค่20คน
ค่ะ
ค่ะมีทุก
ค่ะ
20คน
ไซส์เลยหรือเปล่าคะ
พี่มิ้น
มีทุกสีมีทุกไซส์
แล้วอูสงสัยว่าจริงๆแล้ววิธีการซักเนี่ยจะต้อง
ค่ะ
ใช
ค่ะ
ซักยังไงดูแลยากหรือเปล่า
่
เอาวิธีการพี่มินไหม
ค่ะ
ม้วนใส่ถุงซักผ้าโยนเข้าไปในถังซักผ้าปิดฝาหยอดเหรียญ20 บาทใส่ผงซักฟอกปุ๊บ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 45 นาที
ไม่กลัวมันพังเหรอคะ
เอาไปตาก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 ใส่ไม้แขวนฟุบหลังระเบียงห้องระวังนกขี้นกพิราบนิดนึงนะคะระเบียงบ้านใครมีขี้นกพิราบเยอะต้องระวังนิดนึงนะคะนี่คือสไตล์การซัก
อ๋อ แค่นี้เอง
จริงไม่ต้อง
แล้วก็ทรงก็คือเหมือนเดิมเลย
ใช่
อื
อ๋อไม่ต้องแยกอันนี้ออกด้วยใช่ไหมคะคือ
แล้ว อ๋อเขาเย็บติดข้างในเลยค่ะเขาเย็บติดด้านในเลยเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ผู้หญิงที่อกเล็กอยู่แล้ว
อ๋อ โอเค
คุณ
ค่ะ
ไม่ต้องไปศัลยกรรมหน้าอกนะคะ พี่มิ้นก็ไม่ได้ศัลยกรรม 15,000ที่มัดจำหมอก็คือเสียไปแล้วเสียเลย
อ๋อ
เราไม่ทำหน้าอกเราหน้าอกใหญ่ได้เองวันนี้
ค่ะ
20 สายแรกรีบโทรมาก่อนแล้วกันนะคะ ว่าใครที่อยากจะปรับเปลี่ยนหน้าอกตัวเองโดยที่ไม่ศัลยกรรม 022903988 และ 022903999 2 ชุด 4 ชิ้นนะคะ ในราคา 2,500 บาท
อือหือ
ถ้าโทรทัน 20 สายแรกมิ้นให้ bra bag มูลค่า 1,290 บาทอีก 1 ใบค่ะ
คุ้มสุดๆค่ะวัน
โอ้โห
คุ้มไหม
นี้
จัดเต็มมากเลยคุ้ม
คุ้มไหมจัดเต็มเนาะ
พี่มิ้นคะ
มาก
จ้า
ทรายขอถามนิดนึงว่าแล้วคนที่ศัลยกรรมแล้วคะมันจะใหญ่ขึ้นหรือเปล่าหรือว่ามัน
จ้า ค่ะ ศัลยกรรมจะทำให้นมมีแรงสั่นสะเทือนลูกมันจะทำให้
มันจะนิ่มอืม
อ๋อ
เป็นอย่างนี้เป็นลูกคลื่น
เป็นธรรมชาติมากขึ้นอ่า
ใช่จะไม่ไปไหนไม่เป็นบล็อกแล้ว
เออนะคะเอาล่ะไม่ว่าจะเป็นคนหน้าอกเล็กนะคะหรือว่าคนที่แบบมีปัญหาเกี่ยวกับหน้าอกแข็งเพราะไปทำศัลยกรรมนะคะ
เห็นไหม เห็นไหม ค่ะ
สวย
วันนี้เรามีทางออกจากพี่มิ้นแล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่มิ้นด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบพระคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะลูกขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอาล่ะในช่วงนี้นะคะใส่ตัวช่วยกันแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าติดตามกันต่อนะคะเพราะว่าสุดสวยยังมีเรื่องราวดีๆมาฝากกันค่ะ
นี่
I wanna be a billionaire so freaking bad.
So bad.
Buy all of the things I never had.
Buy everything.
I wanna be on the cover of Forbes magazine.